เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับมาพบกับ ARK Mobile เนี่ยผม สำหรับวันนี้ก็มาอยู่การลงดันเจียนกันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ มันจะสุดสัปดาห์แล้วนะครับ ไม่ใช่จะสุดหรอกมันใกล้แล้วล่ะ ใกล้แล้วล่ะมันใกล้จะหมดสัปดาห์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะว่าดันเจียนในสัปดาห์นี้เป็นดันอะไรนะผม เจอ ก็เดี๋ยวเราจะลงที่บ้านนะผมเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องไปไหนไกลนะผม ปั๊บเข้าไป ก็จะเป็นดันแบบมีเดียมนะผมเป็นดันตัวโอ้โห เป็นดันพี่เฮียอีกแล้วนะฮะ พี่เฮียติดกระโดงนะผม ก็ของที่ drop นะ ของที่ drop มีตามนี้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่มีTactical Processor เนี่ยก็ มาเอาที่ดันนี้ได้เลยนะครับแต่มันจะเป็นแบบ blueprint นะ โอเค แล้วก็ก่อนที่เราจะไปลงกันนะผม ขอกำลังใจให้ผม1ไลค์นะผม1แชร์ด้วยก็ดีนะ แล้วก็แผนที่นะผมมา ใครที่ดูทันก็ดีไปนะผมใครที่ดูไม่ทันก็กอแล้วกันนะผม กอกลับไปนะ แล้วแคปภาพเอาไว้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในดันนะผม ไป ว่าผมเข้าสู่ดันเจียนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมานะ ก็จะเป็นของเดิมๆนะผมทั่วไปนะ ก็จะมีพวกกระทะนะผมปีกแมงปอนะ อาหารนะผม ขาดไม่ได้ครับผม ยาเพิ่มสปีดนะครับผม มีน้ำนะผม แล้วก็จะมีพวกอาวุธนะ ชุดเทคนะผม ก็เหล็กนะผม2ชุดนะ มีธนูครับผมมีดาบนะ มียาฮิวเลือดตามนี้ครับผมนะ ระหว่างนี้ผมขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะครับ โอเค มา ปึ๊บ อันดับแรกนะผมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทาง ด้านซ้ายก่อนเลยแล้วกันนะ เฮ้ยวิ่งยังไม่ถึงนี่ว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุก เฮ้ยไม่ใช่ด้านซ้ายอยู่ด้านขวา พูดผิดนะครับผม โอเค สำหรับห้องแรกนะผมก็จะเป็นห้องสไปโนนะ ใครอยากได้สไปโนครับผมมาเอาที่ห้องนี้ได้เลย แล้วก็ลืม reload กระสุนลูกซองนี่หว่า โอเคก็จะมีสไปโนนะผม เป็นห้อง Juggernaut นะสไปโนจะเป็นบอสนะผม แล้วก็จะมีพี่เฮียนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยืนตบ ยืนตบ ง่ายมาก สำหรับโหมดนัดนะผมมันจะ เลเวลไม่เยอะนะครับผม แต่สำหรับโหมดบูตอนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลเวลเท่าไหร่ นะ อุ๊ย จัดการสไปโนเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาเคลียร์พี่เฮียนะผมที่หลัง นะ พี่เฮียติดกระโดงเนี่ยแหละเอ้ยเอ้ย เอ้ยจะกัดจะกัด มันแตกฝูงแตกฝูงทำไม โอเคผมใช้เป็นกระสุนลูกซองนะ ปืนลูกซองดิกระสุนลูกซอง <laughs> กระสุนมันก็ต้องอยู่ในปืนอยู่แล้ว เป้าหมาย เอ้ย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 เกือบโดนกัด โอ้ยโอ้ย โดนแก โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว มานี่มานี่ ตัวนี้ อีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับผม จบนะ โอเค reload กระสุนให้พร้อม ไปผมไปกันต่อนะ สำหรับห้องนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับผม สำหรับใครอยากได้ของพรีเมียมนี่ต้องลงไปด้านล่างนะผม นะ ต้องไปเจอกับเมกาทิเลียมนะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะพาลงไปด้วยก็ได้นะครับ ต้องบอกกันเลยว่าดันนี้เนี่ยมัน มีของพรีเมียมแค่2กล่องมั้ง นะผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องเมกาเทเลียมเลยแล้วกัน ไป โอเคครับผมเข้าสู่ห้องเมกาเทเรียมนะครับผม ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเมกาเทเรียมเพิ่มระดับนะ ใช่ปะวะ เฮ้ยไม่ใช่ดิห้องนี้มันห้องออเตอร์ <laughs> ดูไงเป็นเมกาเทเรียมมาเนี่ยเดี๋ยว พูดผิดพูดใหม่นะ โอเค ห้องนี้เป็นห้องออเตอร์นะครับ ออเตอร์นะผมมันจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ โอเคมันอยู่ไหนเนี่ย ตัวเล็กๆนะ ตัวเล็กตัวเล็กมากโอเคนี่ไง มาดิ ก็ใช้เป็นธนูแล้วกันนะครับ ตัวมันเล็กมาก มาดิ เฮ้ยโดนกัดแล้ว จะบอกว่าแค่ออเตอร์ นะครับแต่ว่าเลือด เลือดเป็นหมื่น เป็นหมื่นหรือ เป็นแสนวะเนี่ยโอ้โห เป็นแสนใช่ไหม ง้างเยอะๆง้างเยอะๆเพื่อประสิทธิภาพที่รุนแรง ดอกสุดท้ายไม่ต้องง้างเยอะก็ได้นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวอเตอร์ ก็ห้องนี้มันน่าจะมีของพรีเมียมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม อุ๊ย เสียงอะไรร้อง ปึ๊บ วิ่งฝ่าไปเลย กับดักก็มีเยอะมากนะครับผม ก็เป็นดันแบบมีเดียมอะเนาะ <laughs> โอเค น่าจะเป็นกล่องด้านหน้านะครับผม กล่องด้านหน้านี้ปั๊บก็ให้ ได้เป็นอะไร ตะเกียงเหรอ ไม่ใช่ <laughs> สามเหลี่ยม ได้เป็นจั่วบ้านไหม ก็ โอเค นี่เลยครับผมกล่องมีเดียมนะ ก็เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่จุดเดิมแล้วกันนะครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้กลับมายังห้องสไปโนแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปแล้วก็ ไปห้อง ตัวอะไรไม่รู้นะครับผมลืม <laughs> นะ จุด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  โล โอ้ my god เดี๋ยวก่อน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกับดักนะผมนะ เป็นกำแพงหนีบนะผม อันนี้มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆด้วยนะ แล้วมันก็จะหนีบ ตึง ตึงสองทีครับผมไปได้ หรือเปล่า มันแหลกเอาสักกูใจหายเลยบ้า <laughs> โอ้โห คิดว่าโดนแล้วเนี่ย เปิบ เปิบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หยุดก่อน เพื่อความปลอดภัยเอา จะกินน้ำดันไปกินยารีค่าสลบเฉย ห้องนี้เป็นห้องตัวอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม น่าจะเป็นอโลไหม ไม่ใช่ เป็นค้างคาวนะผมกับ อาเจนนะครับผม อาเจนตัวนี้ทำไมตีไม่โดน ก็ใช้เป็นดาบแล้วกันนะ ตีไวดี โอเค เรียบร้อย จบไปผม1แมตช์ น่าจะออกมาทั้งหมด4ชุดนะผมก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องถัดไปเลยแล้วกันนะครับ จบแล้วนะครับผม โอเคนะผมก็เมื่อกี้ลืมบอกไปนะ ผมไม่มีห้องแล้วนะ คือตอนนี้เรามาเอากุญแจนะผม ซึ่งกุญแจก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค นี่เลย ปั๊บ เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่จุดเกิดกันแล้วกันนะผม ไปตอนนี้ได้กุญแจแล้ว แล้วครับก็กลับมายังจุดเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดถัดไปก็เดี๋ยวผมจะพาขึ้นด้านบนนะผมเพื่อไปหาของเทคต่อกันเลยนะครับ โอเคไป ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นชุดเทคแล้วนะ ปึ๊บ มันก็จะวิ่งได้ไวขึ้นนะ ฟึบ ฟึบ ด้านหน้าไม่น่าจะใช่ห้องนะ ของเทคนี่ผมไม่แน่ใจว่าของเทคหลักมันอยู่ตรงไหนนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ขอวิ่งนะผม เก็บ เกือบ จะทุกกล่องนะ ต้องบอกเกือบจะ ปรับให้ อันนี้เทคปะ ไม่น่าใช่เทคนะผม โบล่า เอามาทำมาเพื่ออะไร โอเคช่างมันเถอะ ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ ปั๊บ อันเนี้ยผมจำผิดนะ ดันเนี้ยมันไม่ได้มีเมกาเทเรียมหรอกนะครับ แต่มันจะมีเป็นตัวอื่นแทนนะ นะ ไม่รู้ว่าจำมาจากไหน เมกาเทเรียม โอเค ฟับเข้าไปห้องนี้ ตัวอะไรเมกา อ๋อเมกาเหมือนกันนะผมเป็นเมกาโลซอรัสนะ จะบอกว่าเมกาโลเซลอสและ <laughs> นะครับผม สิ่งที่ใช้เลยนะครับผม ปืนนะครับ แล้วก็ลืม หมดแล้ว เติมครับผม โอเค มา เมกาโลซอรัสนี่ห้ามมาลงตอนกลางวันเด็ดขาดเลยนะครับผมเอ้ย ไม่ใช่สิ ห้ามมาลงตอนกลางวันได้ไง ห้ามมาลงตอนคืนนะผม เพราะว่าตอนคืนนี่มันจะโหดมากนะ ระยะประชิดเงี้ยลูกซองนะผม2 นัดนี่คือแบบ แรงมาก เอ้ย แรงมากก็จริงอยู่แต่เอาไม่อยู่ไอ้ตัวนี้ ไอ้เลือดเหลือศูนย์แล้วมันไม่ตายเลย แปลกๆ วิ่งวนวิ่งวนหา ยังไงอีกตัวหนึ่ง นี่ปลูกเลยมาดิ มา โอเคน่าจะมีด้วยกันทั้งหมด4แมตช์นะครับผม ก็เพื่อไม่รอช้าเดี๋ยวผมจะตัดไปแมตช์สุดท้ายเลยนะครับผมแล้ว เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ โอเคครับผมแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยตัวนี้เลือดเป็นหมื่นเลย อะไรขนาดเลเวล200เนี่ย อ๋อ เอ้าโอ้โหยิงไม่โดน ใช้ดาบดีกว่า ใช้ดาบดีกว่า ยิงไม่โดนนะ โอเค อุ้ยฟันมันหายไปซะแล้ว แม่ ปึ๊บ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  ตรงไหนเนาะที่นอนอยู่ นี่ไง เฮ้ยเลือดเหลือ5โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง มาดิ มาดิโอเคเรียบร้อยนะผม ก็สำหรับใครที่อยากได้เมกาโลซอรัสนะผม ก็ แบบเรื่องแสงนะ เข้าไปที่กระเป๋าเลยนะผมแล้วกด Take all นะ Take all ชิปมันมาชิปมันจะไม่ถูกล็อกนะครับผม สำหรับ คนที่เล่นโหมด รูปหมีนะ เวลาเราตายนะผม ชิปมันจะ ติดตัวเราไปด้วยนะ ถือว่าดีเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับโหมด Survival นะครับผม คือ วิธีนี้ใช้ไม่ได้นะครับ จิ้มจิ้มไปก็ได้นะ ดีกว่า โอเค เมกาโลซอรัสนี่น่าสนใจมาก น่าไปจับนะครับผม โอเค จัดไป ตรงนี้มี1กล่อง โอ้โห ค้างซะใจหายใจคว่ำ คิดว่าจะหลุดแล้วเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย อือหือ ไปผม ไปสู่ห้องถัดไป แผนที่แจกมาแล้วนะผมตอนต้นคลิปนะครับผม ห้องนี้ตัวอย่างว่า อุณหภูมิด้วยความร้อน อันโร my god เดี๋ยวตัดไปแมตช์สุดท้ายเลยแล้วกันนะ เพราะน่าจะมีอยู่4แมตช์เช่นเดียวกัน อุ๊ย โดน skill ลูกฟันด้วย โอเคครับผมชุดสุดท้ายนะ ห้องนี้มันห้องทำอุณหภูมินะผมรีบหน่อยก็ดีนะ ตอนนี้เรียกว่า ร้อนจะไฟลุกนะครับผม ไฟลุกตูด อึดอึดอึด อย่าหมุนดิ ไออโลมานี่ นั่นแหละโอเคเรียบร้อย น้ำหมดกันเลยทีเดียวโอ้โห เอาเนื้อมาเพิ่ม จัดไป แล้วก็ ดื่มเลือดดื่มเนื้อครับผมให้เรียบร้อย จะโอ้ตัวหนักเลยนี่ว่ะ ดรอปเนื้อทิ้งก่อนนะผมแป๊บหนึ่งก็ จุดนี้นะผมเป็นจุดของเทคหลักนะ เมื่อกี้นี่ผมวิ่งมาแบบ ชุยๆเลยนะผม กล่าวไว้ว่าจะแบบมาหาของตรวจสอบก่อนนะผมว่าตรงไหนเป็นของเทคนะ ก็มาเจอเลยนะครับ โอเค ก็จุดนี้เนี่ยมันต้องข้ามแบบว่ากำแพงตึ้มตั้มมาด้วยนะครับผมนี่ แต่มันจะตึ้มแค่ทีเดียวเท่านั้นนะผม แล้วเราก็ไปได้ ครับผมแบบสบายๆนะ โอเค ทีนี้ก็วิ่งสุดมุมห้องเลย ไปห้องถัดไปนะผม ปึ๊บ โอ้ จุดนี้เป็น สะพานเลเซอร์นะผม เอาอีกแล้ว สุดยอด สุดยอดกับดักที่แบบว่า ใครมีปีกแมงปอเนี่ยใช้ปีกแมงปอเถอะนะครับ มันจะช่วยให้ผ่านไปได้แบบง่ายดาย มากขึ้นนะ ยึบโอ้โหกระโดดฟึบ ตัวคนจริงๆยังต้องโดดตามเลย <laughs> ตัวคนเล่นเนี่ยแหละ โอเค เสียวนะผมเมื่อกี้เนี่ย เสียวจะไม่ผ่าน โอเค ชุดเกราะนี่ใกล้แตกแล้ว ผมก็จะใส่ชุดเกราะแบบใกล้แตกเนี่ยแหละ ไปลุยห้องสุดน่าจะเป็นห้องสุดท้ายนะ ห้องนี้ เป็นห้องลิงจ๋อนะผม ลิงจ๋อจ้อจี้ เออเฮ้ยเออ เออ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 มาดิมาดิมาดิมานี่มานี่ ปั๊บปั๊บ มันปลาแล้วไง ขี้ดินขี้โคลนเนี่ย ไปควักมาจากไหนกันเอะ ใช้เป็นดาบนะผม ในการ โอ้ <laughs> ลอยไปไหนแล้ววะเนี่ย โอเค บังเกอร์ บังเกอร์อย่างดี โอเคถ้ามันอยู่ไกลๆนี่ปลาไม่โดนแน่นอนถ้ามันเข้าใกล้เมื่อไหร่ โดนนะผม โดนจังๆอึบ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  นั่นไงโดนอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย อะไรอะไรโอเค กินก่อนยากันสลบ ปรับห้องนี้ก็เป็นห้องทำอุณหภูมิเหมือนกันนะผมนะ เป็นอุณหภูมิความเย็นเพราะฉะนั้นก็ รีบเคลียร์หน่อยนะครับ รีบเคลียร์หน่อยนะครับ ปรับ อีกรอบหนึ่ง สุดท้าย เอาเลย มา ควันโดดควันโดดโดดเหยง ปึ๊บปึ๊บ อุณหภูมิเริ่มหนาวขึ้น มานี่มานี่ตัวสุดท้ายแล้ว กินก่อนกินก่อนอือ โอเคนะผมก็ drop เนื้อไปแล้ว นะ ขอเวลา drop เนื้อ drop หนังไปนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ก็ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีของเทครองอยู่ตรงไหนนะ น่าจะ กล่องนี้ไหม ไม่กล่องนี้ก็อีกกล่องอะ แต่น่าจะเป็นกล่องเมื่อกี้แหละ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้เป็นของพรีเมียมนะผม มันจะมีเทครอง ของพรีเมียม นะผมอยู่ในห้องเดียวกันเลย เมื่อกี้เข้าไปตรงนี้นี่วะ ลงทิศทาง <laughs> ลงทิศทางไปหน่อย โอเคมา จัดไปอันนี้นี่แหละ เป็นของเทครองนะผมเป็นเทคเกี่ยวกับ ของสร้างบ้านนะ เทควอลนะผม โอเค เดี๋ยวลำดับต่อไปเราไปดูบอสกันเลยดีกว่านะผมไป มันอยู่ตรง นี้ สำหรับใครที่เพิ่งลงนะผมครั้งแรกก็อย่าลืมผม กด quest นี้ด้วยนะ Weekly Dungeon นะครับ มันจะทำให้ได้ element เพิ่มอีก 25 อันนะผม แล้วก่อนที่เราจะเข้าไปตีบอสนะ อย่าลืมนะผม เช็คชุดเกราะนะผม ชุดเกราะใครแบบว่าใกล้จะแตกใกล้ จะพังแล้วเนี่ยก็ เปลี่ยนเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็ ไปลุยกันเลย ปั๊บ รู้สึกว่าผมจะรีบไปหน่อย นะ ลืมกินยา เพิ่ม speed โอ้มันมาแล้ว <laughs> บอสตัวนิ่มนะผมโอ้ เนี่ยผมจะมาจุดนี้นะผม เพื่อหลบนะ การกลิ้งของมัน ว่าแต่ตอนนี้มันกลิ้งช่วยมาก จะยิงโดนไหม มา มานี่ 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 โอ๊ยหวด มันหวด มันหวดสวน มันหวดสวน ยิงกลับเลยครับยิงกลับเลยครับ เฮ้ย แบบนี้ใกล้ๆครับผมแบบนี้ใกล้ๆ2 นัดไปเลย2 นัดได้แรง มาดิ โอ้โห จัดหน้าเต็มๆมา โอเค เรียบร้อย มันไปไกลแล้วไม่ใช่อะไร แล้ว มา เฮ้ย เกือบ เฉียดเฉียดเฉียด อ่ะ มา ระหว่างมันกิ้งอยู่เนี่ยคือเราจะยิงมันไม่โดนเลยนะครับ ใส่ลูกกระสุนกัน ปึ๊บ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  เอ๊บ เอ๊บ เลือดเหลือ 20,000 ละ ไวมาก ไวมากไวมาก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไปไหน จงหันกลับมา เอามันติดอะไรอ่ะ เหมือนมันบั๊กนะผมเมื่อกี้ เอา อันนี้บั๊กกระสุนละ ยิงไม่ออก เมื่อกี้ โอ้โห ยิงว่าว ว่าวมาก มาไดีเสียงกระสุนเลย นี่ นัดสุดท้ายครับผม ขอมอบให้แด่คุณ โอเค เรียบร้อยนะ แล้วผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครชื่นชอบอย่าลืมนะผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะได้มารีวิวดันเจียนกันอีกนะผมในครั้งหน้า คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะผม พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ